แต่สิ่งหนึ่งสำหรับ นักฟุตบอลไทยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกลับมาพูดคุยและต้องแก้ไขกัน
เป็นไง
คือเรื่องของอารมณ์
เออ
วันนี้ลูกที่โดนใบแดงใบแรก
เป็นไง
ก็ไปผลักเขาไปอะไรเขาเล่นนอกเกม
อืม
หลังจากนั้นใบที่สองก็คือ ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ยกถีบวิ่งไปแล้วก็ถีบใส่หน้าแข้งเลยคือหงายปุ่มเลยอ่ะใช่ไหมทีเนี้ยมันก็ชี้ให้เห็นว่าบางทีเนี่ยเรื่องของฟุตบอลไอ้แบบเนี้ยคุณไม่สามารถควบคุมอะไรมันได้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อืม อืม
มันก็ คือมันจะไม่ช่วยพัฒนาอะไรเลย
อืมอืม
คือฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะกันได้นะแต่เรื่องของอารมณ์อย่างเงี้ยไม่ควรที่จะใช้
อืม อืม
วันเนี้ย หลายครั้งด้วยไม่ใช่แค่สองคนเนี่ยไอ้คนอื่นๆเนี่ยเขาพยายามเล่นให้มันหนัก ซึ่งเขาเข้าใจนะว่าเล่นหนักเพราะบูเอาจริงโน่นนี่นั่นแต่ว่าการเล่นที่มันรุนแรงเกินไปเนี่ยมันไม่ดีต่อเพื่อนอาชีพด้วยกันไงผมเห็นแล้วเนี่ยวันนี้ขอนแก่นเนี่ยเรื่องของอารมณ์เนี่ย
อืม อืม
คุมไม่อยู่ แล้วเล่นในลักษณะที่แบบนอกเกมตลอดเลย
อืม ครับ
แล้วก็ลืมไปว่ามันมี VAR
อืม
ลูกที่สองอ่ะที่ไปหงายปุ่มใส่อ่ะ
เรียบร้อยเลย
ผู้ตัดสินก็เขากำลังจะเหลียวหันไอ้นั่นตัวพอดีก็ไม่เห็นแต่ว่าทาง
อืม
VAR ฟ้องมาว่ามีการพุ่งเสียบกันด้านหลังของผู้ตัดสินที่กำลังจะมูฟวิ่ง
ครับ
พอสุดท้ายก็ไปเห็นว่าโอ้โหมันคือมันยกใส่หน้าแข้งเลยอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ควรเล่น คือปล่อยมันไปเลยเกมก็คือเกมให้มันจะจบไปเราก็พัฒนาฝีเท้าอะไรฝีเท้าไปว่ากันใหม่ในทีสองอะไรก็ว่ากันไป
ครับ อืม
แต่ว่านักฟุตบอลไทยมันจะเป็นอย่างเงี้ย พอถึงช่วงหนึ่ง
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไหมแล้วก็
เตะไม่เอาทรงเลย
ไม่เอาทรงไม่อะไร ซึ่งมันเป็นภาพที่ไม่ดีไงมัน
อืม
สิ่งหนึ่งก็คือว่ามันไปทำร้าย
คู่ต่อสู้
เพื่อนเพื่อนร่วมอาชีพ
เออ
ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปที่มันหนักกว่านี้อ่ะ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยก็ฝากไปด้วยว่า คือฟุตบอลมันแพ้มีชนะมีตกมีขึ้นมีลงมีอะไรก็มันก็แล้วแต่
ปกติ
แต่เราเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองอันนี้ผมฝากเอาไว้สำหรับคู่นี้นะ
ครับ